เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ตั้งเป้าหมายไว้อย่างดีเลยนะว่า ฉันจะออกกำลังกายทุกวัน หรือฉันจะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบให้ได้
อืม ครับ
แต่พอถึงเวลาจริง แค่คิดถึงภาพที่ต้องไปวิ่งเหงื่อแตก หรือต้องนั่งเพ่งตัวหนังสือเป็นชั่วโมง ก็รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาทันทีเลย สุดท้ายก็เลยไม่ได้เริ่มสักที กลายเป็นความรู้สึกผิดที่คอยตอกย้ำตัวเองอยู่ในหัว
ใช่เลยครับ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยหลายคนมักจะโทษว่าตัวเองไม่มีวินัยบ้างล่ะ ไม่มีเวลาบ้างล่ะ แต่จริง ๆ แล้วอุปสรรคที่ใหญ่กว่านั้นคือสิ่งที่เรียกว่า แรงต้านของสมองครับ
แรงต้านของสมอง
ครับ เมื่อสมองของเรามองว่าเป้าหมายมันใหญ่โต ต้องใช้พลังงานเยอะ มันจะหาทุกวิถีทางเพื่อเบรกเราเอาไว้ก่อน มันเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวเพื่อสงวนพลังงานนั่นเองครับ
อ๋อ เป็นกลไกป้องกันตัวนี่เอง และนี่คือหัวข้อที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ จากแหล่งข้อมูลที่เรามี โดยเฉพาะจากหนังสือชื่อดังอย่าง Atomic Habits ค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องกลยุทธ์ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ในการทะลวงกำแพงแรงต้านที่ว่านี้ นั่นก็คือกฎ 2 นาที หรือ The 2-Minute Rule วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมการเริ่มต้นด้วยก้าวที่เล็กมากๆ ถึงเปลี่ยนพฤติกรรมในระยะยาวได้ และจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ยังไง
สิ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับแนวคิดนี้ก็คือ มันไม่ใช่แค่การหลอกตัวเองให้เริ่มทำนะครับ แต่มันมีหลักการทางจิตวิทยาที่ค่อนข้างลึกซึ้งรองรับอยู่เบื้องหลัง ซึ่งจะช่วยเปลี่ยนมุมมองของเราต่อการสร้างนิสัยไปเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ คือหัวใจของมันคือการเปลี่ยนคำถามจาก จะทำเป้าหมายใหญ่ให้สำเร็จได้ยังไง ไปเป็นคำถามใหม่ที่ทรงพลังกว่า คือ จะเริ่มต้นได้ยังไงให้ง่ายที่สุด ง่ายจนปฏิเสธไม่ลง
ง่ายจนปฏิเสธไม่ลง ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ โอเค มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า งั้นหลักการพื้นฐานที่สุดของกฎ 2 นาทีมันคืออะไรกันแน่คะ
หลักการมันง่ายตามชื่อเลยครับ คือ เมื่อจะเริ่มสร้างนิสัยใหม่ นิสัยนั้นควรใช้เวลาทำไม่เกิน 2 นาที
ไม่เกิน 2 นาที
ใช่ครับคำว่าไม่เกิน 2 นาทีนี้แหละครับ คือ keyword สำคัญ เพราะมันเปลี่ยนโฟกัสทั้งหมดจากการตั้งเป้าเพื่อทำให้เสร็จ
ไปอยู่ที่การเริ่มต้นแทน
ถูกต้องครับ ไปอยู่ที่การเริ่มต้น starting เท่านั้นเลย
หมายความว่าถ้าเป้าหมายของฉันคือการวิ่ง 5 กิโลเมตรให้ได้ทุกวัน แทนที่จะโฟกัสที่ระยะทาง 5 กิโล ให้เปลี่ยนเป้าหมายตามกฎ 2 นาที เป็นแค่ผูกเชือกรองเท้าวิ่งแล้วเดินออกจากประตูแค่นั้นเหรอคะ
ใช่ครับ
หรือถ้าอยากอ่านหนังสือให้จบเล่ม ก็คือแค่หยิบหนังสือขึ้นมาแล้วอ่านหนึ่งหน้า แบบนี้ใช่ไหมคะ ฟังดูง่ายจนเกือบจะน่าตลกเลยนะ
ใช่เลยครับ มันอาจจะฟังดูเล็กน้อยจนน่าขัน แต่นั่นคือเป้าหมายของมันเลย การกระทำเล็กๆ เหล่านี้ ในหนังสือเขาเรียกว่า นิสัยเริ่มต้น หรือ gateway habit
Gateway Habit นิสัยประตูผ่าน
ครับ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นประตูบานเล็กๆ ที่เปิดไปสู่การกระทำที่ใหญ่ขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือมันช่วยลดแรงเสียดทานในช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุด
ก็คือช่วงก่อนลงมือทำ
ใช่ครับ ช่วงก่อนที่เราจะลงมือทำช่วงเวลาที่เรามักจะต่อรองกับตัวเองในหัวว่าจะทำหรือไม่ทำดี
พอพูดถึงนิสัยเริ่มต้นแบบนี้แล้ว มันเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ในเอกสารที่เรามีก็มีตารางเปรียบเทียบที่น่าสนใจมาก อย่างเช่น ถ้าเป้าหมายใหญ่คือ อยากฝึกโยคะทุกวัน เป้าหมาย 2 นาทีก็คือ ปูเสื่อโยคะให้เสร็จ
อืม ครับ
หรือถ้าเป้าหมายคือ อยากเก่งภาษาอังกฤษ ก็เปลี่ยนเป็นเปิดแอปเรียนคำศัพท์ 1 คำ
หรือสำหรับคนทำงานที่ชอบมีงานค้างเยอะๆ เป้าหมายใหญ่คือ อยากเคลียร์งานที่ค้าง กฎ 2 นาทีอาจจะเป็นแค่ เปิดคอมพิวเตอร์ เปิดไฟล์งานแล้วพิมพ์แค่ประโยคแรก
จบเลย
จบเลยครับ การกระทำเหล่านี้มันง่ายมากจนแทบไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธได้เลย สมองของเรามันแบบว่าไม่ทันได้สร้างกำแพงแห่งการต่อต้านขึ้นมาด้วยซ้ำ
โอเคค่ะ เข้าใจหลักการแล้วว่ามันคือการซอยเป้าหมายให้เล็กที่สุด แต่คำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยตามมาทันทีเลยก็คือ
ครับ
แล้วมันจะไปสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ยังไง แค่ปูเสื่อโยคะ หรือแค่ใส่รองเท้าวิ่งเนี่ยนะ มันจะพาเราไปถึงเป้าหมายใหญ่ได้จริงๆหรอคะ มันดูเล็กน้อยเกินไปหรือเปล่า
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ และคำตอบก็อยู่ในหลักจิตวิทยาข้อแรกเลย นั่นคือเรื่องของการเอาชนะแรงเฉื่อยหรือ inertia
แรงเฉื่อย ฟังดูเหมือนวิชาฟิสิกส์เลยนะคะ มันมาเกี่ยวกับสมองของเราได้ยังไง
มันคือหลักการเดียวกันเลยครับ ในทางฟิสิกส์ วัตถุที่หยุดนิ่งจะคงสภาพหยุดนิ่งต่อไป
อือหือ
และวัตถุที่เคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่ต่อไปเรื่อยๆ การออกแรงครั้งแรกเพื่อให้ทำให้วัตถุที่นิ่งขยับเนี่ยคือส่วนที่ยากที่สุด ในทางจิตวิทยาก็เหมือนกันครับ การเริ่มต้นลงมือทำคือส่วนที่ใช้พลังใจเยอะที่สุด กฎ 2 นาทีก็เลยทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวผลักเบาๆ เพื่อให้เราก้าวข้ามจุดที่นิ่งเฉยนั้นไปได้
อ๋อ เหมือนกับการเข็นรถที่จอดนิ่ง ๆ ตอนออกแรงเข็นครั้งแรกจะหนักที่สุด ต้องใช้แรงเยอะมาก แต่พอรถเริ่มไหลแล้ว เราก็ใช้แรงน้อยลงเยอะเลยในการทำให้มันเคลื่อนที่ต่อไป
ถูกเพ่งเลยครับ พอคุณทำตามเป้าหมาย 2 นาทีสำเร็จ เช่น ใส่รองเท้าวิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันง่ายกว่ามากที่จะคิดในใจว่า ไหนๆก็ใส่แล้ว ออกไปเดินเล่นสัก 5 นาทีละกัน
จริงด้วยค่ะ
หรือพออ่านไปแล้วหนึ่งหน้าก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เรื่องกำลังสนุกอ่านต่ออีกหน่อยดีกว่า ไอ้แรงเหวี่ยงหรือ Momentum มันจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติหลังจากที่เราก้าวข้ามจุดเริ่มต้นมาได้แล้ว
เข้าใจเลยค่ะ แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าคิดนะ ว่าถ้าเราทำแค่นิดๆหน่อยๆทุกวัน เราจะเคยชินกับความสำเร็จเล็ก ๆ จนไม่กล้าทำเป้าหมายใหญ่ ๆ หรือเปล่าคะ กลายเป็นว่าเราก็ทำอยู่แค่ 2 นาทีตลอดไป
นั่นเป็นข้อกังวลที่ดีครับ และมันนำไปสู่เหตุผลทางจิตวิทยาข้อที่ 2 ที่ลึกซึ้งกว่าเรื่องแรงเฉื่อย นั่นคือการฝึกทักษะการปรากฏตัว หรือ mastering the art of showing up
ทักษะการปรากฏตัว
ครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ นิสัยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่เริ่มทำมันให้เป็นกิจวัตร การทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ แต่ทำทุกวัน มันสำคัญกว่าการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่นานๆ ครั้งครับ
หมายความว่าการใส่รองเท้าวิ่งทุกวันแม้จะไม่ได้วิ่งเลย ยังดีกว่าการไปวิ่ง 10 กิโล แค่อาทิตย์ละครั้งเหรอคะ
ในช่วงเริ่มต้นของการสร้างนิสัย ใช่ครับ
โห
เพราะการปรากฏตัวทุกวันแม้จะทำแค่ 2 นาที มันกำลังสร้างอัตลักษณ์ identity ใหม่ให้กับเราอยู่ สมมุติว่าคุณทำตามกฎ 2 นาทีด้วยการปูเสื่อโยคะทุกเช้า แม้บางวันจะแค่ปูแล้วเก็บเลยก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ในหัวของคุณจะค่อยๆ สร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาว่า ฉันคือคนที่ไม่เคยพลาดการฝึกโยคะ หรือฉันคือคนที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพ
อ๋อ มันคือการสร้างตัวตนก่อนที่จะเห็นผลลัพธ์จริงๆซิอีก คือเรากำลังบอกสมองเราซ้ำๆว่าเราเป็นคนแบบนี้
ใช่ครับ
พอเราเริ่มเชื่อว่าเราเป็นคนแบบนั้นแล้ว พฤติกรรมที่ใหญ่ขึ้นมันก็จะตามมาเองสินะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการเก็บหลักฐานชิ้นเล็กๆ ทุกวันเพื่อยืนยันตัวตนใหม่ คุณอยากจะเป็น และอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ เรื่องของการลดความคาดหวังที่กดดันครับ
อืม
หลายครั้งที่เราไม่เริ่มทำอะไรสักอย่าง ไม่ใช่เพราะขี้เกียจแต่เพราะเรากลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอ ความกังวลหรือ anxiety ตรงนี้เป็นกำแพงที่ใหญ่มาก
อันนี้จริงเลยค่ะ เพราะตั้งเป้าว่าจะเขียนรายงาน 20 หน้า สมองมันจะคิดไปก่อนเลยว่า ต้องเขียนให้ดี ต้องหาข้อมูลให้ครบ ต้องใช้ภาษาที่สวยงาม มันเลยรู้สึกหนักอึ้งจนไม่อยากเริ่ม
กฎ 2 นาทีเข้ามาทลายกำแพงตรงนี้พอดีเลยครับ มันเหมือนกับการให้ใบอนุญาตกับตัวเอง ในการเริ่มต้นแบบไม่สมบูรณ์แบบ
ใบอนุญาตให้เริ่มต้นแบบไม่ perfect
ใช่ครับ มันบอกเราว่าทำแค่นี้ก็พอแล้ว แค่เปิดคอมแล้วพิมพ์หัวข้อ ก็ถือว่าสำเร็จสำหรับวันนี้แล้ว เมื่อความกดดันมันหายไป การเริ่มต้นมันก็เลยง่ายขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ ผมเคยลองใช้กฎนี้กับการเขียนบทความ ตอนแรกตั้งใจแค่เปิดไฟล์แล้วเขียนหนึ่งประโยค ปรากฏว่าหลายวันก็จบแค่ประโยคเดียวจริง ๆ จนเกือบถอดใจ แต่การที่ได้ทำทุกวันมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมเป็นนักเขียน สุดท้ายแรงเหวี่ยงมันก็มาเองครับ
โอเคค่ะ ทั้งเรื่องแรงเฉื่อย การสร้างตัวตนและการลดความกดดัน ทั้งหมดนี้ make sense มาก แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าวันไหนไฟแรงขึ้นมาล่ะคะ สมมุติฉันทำตามกฎ 2 นาทีคือใส่รองเท้าวิ่งเรียบร้อย แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย วันนี้มีแรงอยากวิ่งต่อ ควรจะทำต่อไปเลยไหม หรือว่ามีเทคนิคอะไรซ่อนอยู่อีก
คำถามนี้นำเราไปสู่เทคนิคขั้นสูงที่ฟังดูขัดกับความรู้สึกมาก ๆ เลยครับ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่ากฎการบังคับหยุด
กฎการบังคับหยุด ฟังดูแปลกๆนะคะ มันคืออะไร
ในเอกสารแนะนำว่าในช่วงแรกของการสร้างนิสัย ให้เราบังคับตัวเองให้หยุดทันทีเมื่อครบ 2 นาที แม้ว่าเราจะอยากทำต่อก็ตาม
ฮะ
ตัวอย่างที่เขาให้มาคือ ไปยิม แล้วตั้งใจเดินบนลู่วิ่งแค่ 2 นาที พอครบปุ๊บ เดินออกจากยิมกลับบ้านเลย
เดี๋ยวนะคะ นี่ฉันฟังไม่ผิดใช่ไหม ให้หยุดทั้งๆที่มีแรงจูงใจอยากจะทำต่อเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มันฟังดูบ้ามากเลย ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะคะ
นี่คือจุดที่แยบยลและทรงพลังที่สุดครับ เหตุผลเบื้องหลังคือ เพื่อตั้งโปรแกรมให้สมองจดจำว่า การเริ่มนิสัยนี้มันง่ายและไม่ทรมานเลย
อ๋อ
ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าครั้งแรกที่คุณไปยิม แล้วคุณหักโหมวิ่งไป1 ชั่วโมง วันต่อมาคุณจะรู้สึกปวดเมื่อย ร่างกายจะจดจำความเจ็บปวดนั้น แล้วสมองจะเริ่มสร้างแรงต้านสำหรับการไปยิมครั้งต่อไปทันที
อ๋อ แต่ถ้าเราไปแค่ 2 นาทีแล้วกลับ สมองก็จะเรียนรู้ว่า อ๋อ การไปยิมมันง่ายแค่นี้เอง ไม่เจ็บ ไม่เหนื่อยเลย มันคือการสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกกับการเริ่มต้นทำนิสัยนั้นๆ ในระยะยาว เพื่อไม่ให้สมองรู้สึกต่อต้านในครั้งต่อๆไปสินะคะ
แม่นยำมากครับ นี่คือกลยุทธ์ระยะยาว เมื่อสมองไม่รู้สึกต่อต้านการเริ่มต้นแล้ว ในครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 เราจะสามารถเพิ่มเวลาในการทำกิจกรรมนั้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่รู้สึกฝืนใจเลย เพราะเราได้สร้างฐานที่มั่นคงของการเริ่มต้นเอาไว้แล้ว มันมีประโยคสำคัญในเอกสารที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากครับ เขาบอกว่า นิสัยต้องถูกสถาปนาให้เกิดขึ้นก่อน ถึงจะถูกพัฒนาให้ดีขึ้นได้
A habit must be established before it can be improved.
ใช่ครับ
โห อันนี้ลึกซึ้งมาก คือเราต้องทำให้การปรากฏตัว กลายเป็นนิสัยที่อัตโนมัติก่อน แล้วค่อยไปกังวลเรื่องคุณภาพหรือปริมาณที่หลัง แต่ก็ยังอดสงสัยไม่ได้อยู่ดีค่ะว่า แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะก้าวข้ามจาก 2 นาทีไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงได้ นึกภาพคนคนหนึ่งที่แค่ใส่รองเท้าวิ่งทุกวันมาเป็นปี แต่ไม่เคยออกไปวิ่งเลย
นั่นคือจุดที่ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องครับ กฎ 2 นาทีเป็นเครื่องมือสำหรับการเริ่มต้น ไม่ใช่จุดสิ้นสุดครับ
อือหือ
นั่นคือสัญญาณว่านิสัยได้ถูกสถาปนาขึ้นแล้ว
โอเค
ถึงตอนนั้นคุณค่อยเริ่มขยับเป้าหมายครับ อาจจะเปลี่ยนจากใส่รองเท้าวิ่งเป็นใส่รองเท้าแล้วเดินรอบบ้านหนึ่งรอบ แล้วค่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ กุญแจสำคัญคือ อย่าเพิ่งรีบไปถึงเส้นชัย ให้โฟกัสที่การก้าวออกจากจุดสตาร์ทให้ได้ทุกวันก่อน
แล้วถ้าแม้แต่เป้าหมาย 2 นาทีมันยังรู้สึกว่ายากเกินไปล่ะคะ สมมุติสำหรับคนที่มีภาวะหมดไฟมากๆ หรือมีความวิตกกังวลสูง การเปิดคอมและพิมพ์หัวข้อ มันอาจจะยังรู้สึกเหมือนเป็นภูเขาลูกใหญ่อยู่ดี
เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ ถ้า 2 นาทียังยากไป ก็ให้ย่อมันลงมาอีกครับ
ย่อลงไปอีก
ครับทำให้มันเหลือแค่ 30 วินาทีหรือ 10 วินาทีก็ได้ หลักการคือหาเวอร์ชั่นของการกระทำที่ง่ายเสียจนคุณไม่สามารถปฏิเสธที่จะทำได้ ถ้าเปิดคอมแล้วพิมพ์หัวข้อยากไป งั้นเป้าหมายอาจจะเป็นแค่นั่งลงที่โต๊ะทำงาน
โอ้โห
หรือแค่เปิดฝาแล็ปท็อปขึ้นมาก็ได้ครับ เราต้องหาจุดเริ่มต้นที่เล็กพอที่จะเอาชนะแรงต้านของสมองในวันนั้นๆ ให้ได้
สุดยอดเลยค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ากฎ 2 นาทีมันลึกซึ้งและยืดหยุ่นกว่าที่คิดไว้เยอะเลย สรุปแล้วมันก็คือเครื่องมือที่ทรงพลังในการลดแรงต้านของสมอง สร้างแรงเหวี่ยงให้เราเดินหน้าต่อ และที่สำคัญที่สุดคือการฝึกฝนทักษะการเริ่มต้นและการสร้างตัวตนใหม่
ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในระยะยาวเลยก็ว่าได้ครับ เพราะทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มต้นมาจากการกระทำเล็กๆ ที่ทำซ้ำๆกันทั้งนั้น
สำหรับใครที่กำลังฟังอยู่แล้วนึกถึงเป้าหมายที่เคยตั้งไว้แล้วล้มเหลวมาตลอด ลองถอยกลับมาสักก้าวหนึ่งแล้วมองเป้าหมายนั้นผ่านเลนส์ของกฎ 2 นาทีดูนะคะ อาจจะเจอทางออกที่ง่ายและเป็นไปได้มากกว่าที่เคยคิด
และอยากจะย้ำทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ความสำเร็จในการสร้างนิสัยที่ยั่งยืน มันไม่ได้อยู่ที่การกระทำที่ยิ่งใหญ่ในครั้งเดียวหรือแรงฮึดชั่วข้ามคืน แต่อยู่ที่การปรากฏตัวทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราต่างหาก ความสม่ำเสมอ เอาชนะความเข้มข้นได้เสมอในเกมระยะยาวครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้ และก่อนจะจากกันไป อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม เพื่อให้ลองนำกลับไปขบคิดกันต่อนะคะ หากมีนิสัยหนึ่งที่คุณอยากสร้างมาตลอด แต่ไม่เคยสำเร็จ ลองถามตัวเองดูว่า อะไรคือการกระทำ2 นาทีที่เล็กที่สุด ง่ายที่สุด จนไม่มีข้ออ้างใด ๆ ที่จะปฏิเสธไม่ลงมือทำได้เลยในวันนี้